มดจะมาชวนทำขนมปังโคตรเนยสดคลุกด้วยน้ำตาล ชุ่มฉ่ำด้วยเนยสดทุกอณู พร้อมคำนวณต้นทุนและการเลือกใส่แพ็กเกจ ก่อนจะเริ่มลงมือทำ มดฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ปังอวบให้มดด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดเทคนิคการทำขนมปังใหม่ๆค่ะ แป้งขนมปัง สองร้อย กรัม ตามด้วยแป้งบัวแดง หกสิบ กรัม ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ เสร็จแล้วให้ทำหลุมสองหลุมนะคะ อย่างชัดเจนลึกนิดนึง เพื่อไม่ให้ยีสต์กับเกลือสัมผัสกันค่ะ ถ้ายีสต์กับเกลือสัมผัสกันนะคะ ประสิทธิภาพของยีสต์จะทำงานลดลงหรือว่าอาจจะไม่ทำงานเลย ตามด้วยยีสต์หวาน สาม กรัม เกลือ สาม กรัมค่ะ สังเกตดูมดจะใส่เกลือกับยีสต์คนละข้างกันนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทราย สามสิบห้า กรัมค่ะ ใส่ข้างเดียวกับเกลือนะคะ เสร็จแล้วมดจะใช้แป้งกบหลุมทั้งสองหลุมให้สนิทเลย ตามด้วยของเหลว มดจะใช้นมสดนะคะ นมสดเย็น หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม อากาศช่วงนี้จะเป็นอากาศร้อน มดจะใช้ของเหลวนมสดเย็นนะคะ เพื่อช่วยทำให้ยีสต์ทำงานช้าลง ขึ้นรูปได้ง่ายขึ้นค่ะ ตามด้วยไข่ไก่เบอร์สอง หนึ่งฟอง ใส่เข้าไปนะคะ แล้วนำไปตีได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ การใช้เครื่องตี ใช้ตีต่ำค่ะ อยู่ที่ สาม นาที สังเกตดูนะคะ แป้งกับของเหลวกำลังเข้ากัน มดจะใช้ไม้พายเคาะแป้งที่อยู่ด้านบนลงไปนะคะ เพื่อช่วยให้ตัวเครื่องอะค่ะ ปั่นแป้งได้ไวขึ้นนะคะ เข้ากันได้ไวขึ้นค่ะ มดต้องบอกก่อนนะคะ เครื่องตีแต่ละบ้านจะไม่เหมือนกันนะคะ บางเครื่องจะเป็นเครื่องตีแบบอัตโนมัติ มดแนะนำสังเกตให้ดูแป้งเป็นหลักนะคะ แป้งเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ มดก็จะตามด้วยเนยสดค่ะ มดใช้เนยสดจืด สามสิบห้า กรัม ใส่เข้าไปเลยนะคะ ไม่ต้องปิดเครื่องค่ะ ให้เครื่องตีต่อได้เลย เสร็จแล้วมดจะตั้งเวลาเป็น สิบห้า นาทีค่ะ พอเนยละลายแล้วนะคะ มดจะปรับสปีดเป็นตีกลางค่ะ ตีจนแป้งเป็นฟิล์มนะคะ แป้งไม่แฉะนะคะ สังเกตง่ายๆจากสายตาก็คือแป้งจะยกโถนะคะ แป้งจะไม่ติดโถ พอเราจับแล้วนะคะ แป้งของเราจะไม่แฉะแล้วคลึงออกมาเป็นฟิล์ม ก็คือว่าแป้งสามารถนำมาขึ้นรูปได้แล้วค่ะ เครื่องตีแต่ละบ้านจะไม่เหมือนกันนะคะ แนะนำให้ดูแป้งเป็นหลักเลย เห็นไหมคะ แป้งจะไม่ติดโถด้านล่างเลย คือได้ที่แล้ว เสร็จแล้วมดก็จะนำแป้งออกมา แล้วนำมาคลึง วิธีการคลึงฟิล์ม ใช้มือดึง ค่อยๆดึงเข้าไปนะคะ เห็นไหมคะ จะเป็นฟิล์มบางๆแบบนี้เลย คือว่าได้แล้วนะคะ มดจะใช้เวลาตี สิบห้า นาที บางบ้าน สิบห้า นาที ถ้ายังไม่ได้มดแนะนำให้ตีต่อนะคะ จนได้ฟิล์มแบบนี้ค่ะ อยู่ที่สูตรด้วยนะคะ แต่ละสูตร แต่ถ้าใช้สูตรนี้ให้ตีฟิล์มแบบนี้เลยนะคะ พอได้ฟิล์มแล้ว เช็คแล้ว มดจะใช้ฝ่ามือตรงนี้นะคะ ดึงแป้งห้ามใช้นิ้วมือดึงนะคะ ใช้ฝ่ามือดึงแป้งเข้าไปข้างหลังแบบนี้เลย ให้หน้าขนมปังเนียนแบบนี้เลย ถ้าหน้าขนมปังเนียนเวลาเราอบมาค่ะ หน้าขนมปังจะสวยขึ้นรูปได้ง่าย แต่ถ้าหน้าขนมปังเราไม่เนียน เราไม่คลึงแบบนี้ หน้าขนมปังขรุขระ เวลาเราเข้าอบอะค่ะ อบออกมาหน้าขนมปังของเราก็จะไม่เนียนนะคะ ค่อยๆคลึง พอคลึงแล้วหน้าเนียนแบบนี้พอนะคะ พักแป้งได้เลยค่ะมดจะพักแป้งบนโถ มดจะทาเนยก่อนนะคะ ลงบนโถ แล้วก็ ปิดด้วยฟิล์มถนอมอาหารค่ะ ปิดฟิล์มถนอมอาหารให้สนิทเลยนะคะ อย่าให้อากาศเข้าค่ะ มดจะพักแป้งรอบแรกอยู่ที่ สิบ นาทีนะคะมดไม่แนะนำให้พักแป้งนานเกินไปนะคะ สิบ นาทีพอ ถ้าพักนานเกินไปกลิ่นยีสต์อาจจะขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวอากาศอาจเข้าแป้งมากเกินไปค่ะ พอครบ สิบ นาทีแล้ว มดก็จะนำแป้งออกมานะคะ โดยการมดจะใช้มือจุ่มลงไปก่อน เพื่อดูอากาศว่าอากาศเยอะมากน้อยแค่ไหน ไล่อากาศด้วยนะคะ เสร็จแล้วมือมดจะทาด้วยเนยเล็กน้อยไม่มากนะคะ แค่ไม่ให้แป้งติดมือเวลาเราทำการจับแป้ง มดจะทำการคลึงอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อให้หน้าเนียน วิธีการคลึงก็เหมือนเดิมค่ะ ใช้ฝ่ามือดึงแป้งเข้าด้านหลังนะคะ ค่อยๆหมุนแป้ง ไล่อากาศออกให้หมดเลยนะคะ ให้เป็นแบบนี้เลย พอคลึงแป้งได้แล้วนะคะ มดจะทำการตัดแป้ง วันนี้มดจะตัดแป้งอยู่ที่ สี่สิบ กรัม แป้งทั้งหมดนะคะ หนึ่งสูตรจะได้อยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบแปด กรัมค่ะ มดจะตัดอยู่ที่ สี่สิบ กรัม หนึ่งสูตรจะได้อยู่ที่ สิบสอง ลูกนะคะ แป้งโดที่เราทำมา อาจจะมีการลดหลั่นได้นะคะ แต่จะไม่ลดหลั่นมากเกินไปน้อยเกินไปค่ะ จะอยู่ในประมาณ สี่ร้อยเก้าสิบแปด กรัมค่ะ พอตัดแป้ง สี่สิบ กรัมครบหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ มดจะทำการคลึงแป้งให้เป็นทรงกลมก่อนขึ้นรูป ทำมือเป็นตัว ซี นะคะ แล้วหมุนแป้งด้วยความเร็วสม่ำเสมอ ไม่ช้าเกินไป ไม่เร็วเกินไปนะคะ พอหน้าเนียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็หมุนแป้งให้ครบจน สิบสอง ลูกค่ะ ถ้าหน้าไม่เนียนก็หมุนให้จนเนียนนะคะ พอครบ สิบสอง ลูกเสร็จแล้วปุ๊บ มดจะพักแป้งไว้ที่ ห้า นาทีนะคะ ใช้พลาสติกคลุมแป้งเพื่อไม่ให้หน้าขนมปังแห้งค่ะ มดพักแป้งตรงนี้เพื่อให้แป้งฟูขึ้นมา เพื่อให้ยีสต์ทำงานฟูขึ้นมานิดนึงนะคะ เพื่อการขึ้นรูปจะง่ายขึ้นค่ะ พอครบ ห้า นาทีแล้ว มดจะทำการทาเนยนะคะ ลงบนพิมพ์ มดจะใช้เนยสดนะคะ จืดทาลงบนพิมพ์ให้ทั่วเพื่อไม่ให้ขนมปังติดพิมพ์ค่ะ มดจะใช้พิมพ์ดอกไม้เล็กนะคะ อยู่ที่ เจ็ดจุดสี่ คูณ ห้า สี่จุดสาม เซนติเมตรนะคะ พอแป้งที่มดพักไว้ครบ ห้า นาทีแล้ว มดจะทำนำแป้งมารีดนะคะ มดจะรีดความยาวประมาณ ห้าถึงหก นิ้วนะคะ รีดไม่บางเกินไป ไม่หนาเกินไปนะคะ
แล้วมดก็จะม้วนแป้งเข้าหากันค่ะ
แล้วทิ้งไว้นะคะ ทำจนครบ สิบสอง ชิ้นค่ะ มดก็จะนำแป้งนะคะ นำมากลิ้ง ค่อยๆกลิ้งนะคะ มดจะกลิ้งลงด้านล่างนะคะ จะไม่ขึ้นข้างบนข้างล่างนะคะ ความยาวประมาณ ยี่สิบสอง นะคะ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม นะคะ เซนติเมตรนะคะ ความยาวในการ ในการกลิ้งแป้งค่ะ พอเสร็จแล้วมดจะทำการม้วนแป้งนะคะ ม้วนแป้งลงมา แล้วพับตรงปลายเข้าด้านหลังค่ะ มดก็จะนำมาใส่พิมพ์ที่เราทาเนยทิ้งไว้นะคะ แล้วรอขึ้นฟูค่ะ รอขึ้นฟูประมาณ สอง เท่าหรือว่า หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ มดจะใช้ถุงพลาสติกปิดไว้ด้านหน้าเพื่อไม่ให้หน้าขนมปังแห้งเกินไปค่ะ พอขนมปังขึ้นฟูแล้วนะคะ เป็นสองเท่า มดจะใช้เนยสดนะคะ ออกจากตู้เย็นเลยนะคะ แข็งๆอยู่ ตัดเนยสดเป็นชิ้น อ่า เล็กๆนะคะ อ่า ใส่เข้าไปแล้วแต่ความชอบได้เลยนะคะ ถ้าชอบเนยเยอะๆชุ่มฉ่ำนะคะ ให้ใส่เข้าไปประมาณ ห้าหก ชิ้นนะคะ เพราะว่ายิ่งใส่เนยเยอะ เนยก็จะชุ่มจะฉ่ำนะคะ ความหอมของเนยแล้วแต่ยี่ห้อที่เราใช้เนยด้วยนะคะ ยิ่งชอบเนยเยอะๆก็ใส่เข้าไปเยอะๆ เสร็จแล้วถ้าใครชอบหวานชอบน้ำตาลสามารถเอาน้ำตาลโรยด้านบนได้นะคะ แต่ถ้าใครไม่ชอบหวานไม่ชอบน้ำตาลไม่ต้องโรยนะคะ เราก็จะนำเอาไปอบนะคะ อบอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ไฟบนไฟล่างค่ะ ใช้เวลาอบนะคะ อยู่ที่ สิบสอง นาที พอครบ สิบสอง นาทีแล้ว หรือว่าสังเกตว่าด้านหน้าขนมปังเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆแล้วนะคะ ให้ปรับนะคะ เป็นเมนูเฉพาะไฟล่างเท่านั้นนะคะ เพื่อให้ตัวขนมปังอะค่ะ ที่อยู่ในพิมพ์เป็นสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ อ่อนๆ พอออกจากเตาอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้นำมาคลุกกับน้ำตาลทันทีเลยนะคะ ถ้าชอบหวานก็ให้คลุกมากๆ ถ้าไม่หวานเท่าไหร่ก็คลุกนิดนึง หรือว่าไม่ต้องคลุกเลยก็ได้ค่ะ แนะนำนะคะ ให้คลุกน้ำตาลตอนที่ขนมปังร้อนๆ ถ้าขนมปังเย็นแล้ว แล้วเรานำมาคลุกน้ำตาลนะคะ น้ำตาลจะไม่ค่อยติดกับตัวแป้งเท่าไหร่ค่ะพอเราคลุกน้ำตาลเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทิ้งไว้จนเย็นนะคะ เย็นสนิทแล้วนำมาแพ็คใส่แพ็กเกจจิ้งได้เลยค่ะ วันนี้มดจะเลือกใส่แพ็กเกจแบบกล่องกับแบบถุงนะคะ โดยมดจะใส่แพ็กเกจ หนึ่งสอง ชิ้นนะคะ ถ้าเราขายราคาที่ไม่แพงเท่าไหร่มดแนะนำให้ใส่ถุงดีกว่านะคะ ต้นทุนของเราก็จะลดลงค่ะ ใส่แบบสองชิ้น แล้วมีกระดาษรองด้านล่างนะคะ
ถ้าถามว่ามดจะขายราคาเท่าไหร่ มดจะขายราคาถ้าแบบเป็นกล่องนะคะ น่าจะประมาณ สามสิบห้า บาท ถ้าแบบเป็นถุง สามสิบ บาทค่ะ แล้วมดจะติดสติกเกอร์นะคะ สร้างแบรนด์สินค้าให้กับตัวเรา แล้วทำให้สินค้าของเราดูมีราคาขึ้นค่ะ
ต้นทุนทั้งหมดนะคะจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทต่อ หนึ่ง สูตร หนึ่ง สูตรจะได้อยู่ที่ สิบสอง ชิ้นนะคะ ตกชิ้นละ สองจุดหก บาทนะคะ ต้นทุนนี้มดยังไม่ได้รวมค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าแรง ค่าแพคเกจจิ้ง ค่าสติกเกอร์ แล้วค่าอื่นๆนะคะ ให้รวมเข้าไปด้วยนะคะ ส่วนราคาแป้งขนมปังกับแป้งบัวแดง มดคิดในราคาแป้ง ห้า กิโลกรัมนะคะ มดฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามปังอวบให้มดด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดเทคนิคการทำขนมปังใหม่ๆค่ะ